สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับ MongRider99 นะครับ วันนี้พามาดู S1000 GSA นะครับของ MongRider99 นะครับ ตอนนี้เราออกจากศูนย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้เรามาดูในส่วนของ กลับจากปีใหม่แล้วเรามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง โดยตุ่มโพทะเลชลบุรี สนใจติดต่อผ่านเพจของ ตุ่มโพทะเลได้นะครับ แล้วก็ ตัว ยึดเป็นของ XR นะครับของ BM เลยนะครับ ของตรงรุ่นของ XR ส่วน หลายๆคนถามว่าทำไม ถึงมา แต่งตัว S1000R เป็นตัว Touring โดยปกติแล้วคนเรานะครับก็จะ อายุสักไม่เกิน 30 ก็จะเป็นสาย Racing ก็จะชอบ Double R 30 ถึง 40 ก็จะเป็น S1000R นะครับ แล้วก็ 40 up ขึ้นไปก็จะเป็น แนว Touring เป็นตัว XR เป็นตัว R 1200 GS GSA ยานแม่นะครับเขาเรียกยานแม่ แต่ของหม่องไรเดอร์99ไม่ได้ว่าอยากเปลี่ยน แต่เนื่องจากว่า เราคิดว่าเรา 1000 ซีซี มันพอสำหรับการ ที่จะทำเป็นแนว touring นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือชอบสี่สูบ เพราะส่วนใหญ่ touring ก็จะเป็น บ็อกเซอร์นะครับ หรือไม่งั้นก็จะเป็นสองสูบ โดยทั่วไปที่เราเห็น มีหนึ่งเดียวในโลก ที่ผมกล้าพูดแบบนี้เนื่องจากว่า ตุ่มโพทะเลเขาสร้างมา ให้สำหรับรถของหม่องไรเดอร์99 คันเดียว แกบอกว่าถ้าทำคันต่อไปก็อาจจะ ไม่ได้เหมือนเดิม นะครับ เพราะว่าการออกพวก crash bar เนี่ยมันต้องผสมผสานระหว่างคนทำและเจ้าของรถว่า เขาต้องการแบบไหนนะครับ ในส่วนของตัวผมเอง ผมเห็นว่าตัว Double R เนี่ยมันจะเป็นตัวฉลาม แยกเขี้ยว แต่ในส่วนของตัว S1000R เดียวเนี่ย มันแยกเขี้ยวไม่ได้ นะครับ แต่ว่า มันสามารถที่จะไป wrap สติกเกอร์เพิ่มได้เป็นประเภทแบบ ตัว T-Rex นะครับ หรือจะเป็นตัวไดโนเสาร์ แบบแยกเขี้ยวได้นะครับ ตุ่มโพทะเลก็เลยทำเป็น ถ้าเรามองแบบผิวเผินมันจะเป็นหัวตัว T-Rex ทั้งสองฝั่ง ถ้าเราจินตนาการนะครับ เสร็จแล้วเนี่ย เราก็ wrap สติกเกอร์นะครับ เป็น ลายฟัน นะครับ มันก็จะเป็น ออกไปอีกมิติหนึ่ง นะครับ ในส่วนของตัว S1000 ที่แปลงกันเลยนะครับ แปลงกันจริงๆเลยนะ คือตัว ปิ๊บ ชุดปิ๊บเนี่ย ครับ แปลงตัวจับ ได้เบาะคนซ้อนยกออกเลยครับ สร้างโมขึ้นมาใหม่ นะครับ แล้วก็ crash bar กันล้มสร้างขึ้นมาใหม่ ต่อไป ก็จะเป็น ชุดยกเยื้อง นะครับ ชุดยกเยื้องแฮนด์ ของ Motor Wolf นะครับ แล้วก็ใส่ชุด ตัวเดิมของตัว BM ตัว balance แฮนด์ก็จะเป็น ของ Motowolf แฮนด์สูงก็อยู่ที่ เพื่อนๆนะครับว่า ชอบ ความสูงระดับไหน นะครับ แต่ก็พยายามดูในส่วนว่ามันตึงสุดไหม นะครับ แล้วก็ ถ้าเราจะให้มันเข้ากับ แนว touring เราก็ต้องมีตัว การ์ดแฮนด์ ของผมจะใช้เป็นของ Motowolf นะครับ เอามาแปลงใส่ นะครับ ส่วนชิวสูงก็ เราวัดเอาครับว่าเราชอบ ความสูงเลือกได้ นะครับ กระจกก็ใส่เดิมๆ ก็ อย่างอื่นไม่ได้แปลงอะไรครับ อุปกรณ์ที่ เข้ามาเสริมก็จะเป็นตัวชาร์จนะครับ ของคนซ้อน ที่เก็บน้ำของ Motowolf ขวดน้ำนะครับใส่ขวดน้ำ เอาไว้ดื่มคนซ้อน กันล้ม Motowolf กันล้ม นะครับแต่ละจุด นะครับแล้วก็สปอตไลท์คู่หนึ่ง แค่นี้ก็เพียงพอ อีกตัวหนึ่งที่มาสร้างสีสันนะครับ เพื่อให้ล้อมันดูสวยงามนะครับผมก็ สั่ง ตัวสติกเกอร์ของ R1200 GS มาใส่ วงล้อ ก็สวยงามอีกแบบนะครับ ทั้งล้อหน้าล้อหลัง ก็ดูสวยงามไปอีกแบบ สำหรับรุ่น S1000R ปี 2016 ก็จะมี Quick Shift นะครับ งัดขึ้น มีแต่ up นะครับไม่มี down นะครับเวลา down เราต้องกำคลัตช์รุ่นนี้มีแค่ up อย่างเดียวเทสาดเข้าโค้งประมาณ 155 ถึง 160 นิ่งมากครับ สาดเข้าไปเลยครับ ท่อยางก็เปลี่ยนใหม่เป็น ยางดำ 70% Touring 30% ส่วนสปอตไลท์นะครับก็คู่หนึ่งก็กำลังพอดีนะครับ แล้วก็อย่าลืมใส่ ตัวกาดหม้อน้ำด้วยนะครับสาย touring ห้ามพลาดนะครับ กับตัว oil cooler เพราะว่าหินเนี่ยมันจะดีดใส่ เพราะว่าMongRider99 ปีใหม่ที่ผ่านมาขึ้นไปอำเภอปายนะครับ หวดขึ้นฝั่งเชียงใหม่แม่แตงแม่ริมนะครับ แล้วก็ขึ้นไปทางปายแม่ฮ่องสอนลงที่แม่เสลียงผ่านแม่ละมาดไปที่แม่สอดตัดเข้ากำแพงแล้วก็กลับกรุงเทพ 5 วันครับ สุดจัดประหลัดบอกไปเลยครับ ก็ ใช้งานดีครับ ความเร็วไม่ต้องกลัวครับ มี 4 โหมด โหมด Rain โหมด Road โหมด Dynamic แล้วก็ Pro Dynamic ซึ่งถ้าเราต้องการความเร็วหรือแรงม้ามาเต็มเราก็กดโหมด Pro Dynamic แล้วก็ กด ตัว สั่นสะเทือน ในส่วนของโช้คมาที่ตัว normal นะครับ ก็ ยืนพื้น 106 170 ได้สบายๆนะครับ สาดเข้าโค้งก็ 155 ถึง 160 นี่ก็ลองมาแล้ว ก็ถือว่านิ่งในระดับหนึ่ง ส่วนตัวชิวนะครับ ก็ ไม่สูงจนเกินไปนะครับ ลมตี ประมาณหน้าผาก ถึงจะได้นะครับ ก็ถือว่าโอเคครับ